สวัสดีครับคุณศรีกรุงผมคอปเตอร์ผมอยากทราบว่าส่วนลดประวัติดีคืออะไรและคิดอย่างไรกับส่วนลดประวัติดีครับ
การที่จะมีส่วนลดประวัติดีเนี่ยนะ จะมีอยู่2กรณี กรณีแรก ถ้าเป็นรถกลุ่มอย่างเช่นมีรถที่ประกันอยู่บริษัทก ตั้งแต่3คันขึ้นไปถ้าเกิด การชน หรือเกิดไม่ชนเลยนะ ประวัติดีปีแรกก็จะลด30ปี2ตั้งแต่3คันขึ้นไปถึง9คันถ้าเกิด10คันถึง19ก็ลด35ถ้าเกิน20คันขึ้นไปก็ลด40แต่ถ้าเป็นรถเดี่ยวล่ะ1คันหรือ2คันล่ะ ประวัติดีก็จะคิดปีแรกลด20ปี2ลด30ปี3ลด40แล้วก็ปี4ลด50แต่ก็มีข้อเสียนะครับถ้าเป็นรถ กลุ่ม ตั้งแต่3คันขึ้นไปประวัติดีสามารถที่จะหักความเสียหายได้อย่างเช่น รถ3คันนะมีเบี้ย 60,000 นะประวัติดี 30% ก็คือ 60,000 เนี่ยนะลดไป 30% คือ 18,000 18,000 เนี่ยในจำนวน3คันเนี่ยใน1ปี ชนสัก 10,000 ก็ยังลดอีก 8,000 ไม่มาหักรถ แต่ถ้าเป็นรถเดียวตั้งแต่1หรือ2คันเนี่ย ต้องไม่มีการชนเกิดขึ้น หรือถ้าชนต้องเป็นฝ่ายถูกนะก็จะลดปีแรก20ปี2 30ปี3 40แล้วปี4 50สมมติว่าปีแรก20ปีหน้าเกิดมีการชนเกิดขึ้นมานะ ถ้าเป็นฝ่ายประมาท ที่ได้ประวัติดีแล้วก็จะไม่ได้เลยการลดประวัติดีจะแบ่งออกมาเป็น2ช้อยนะจะได้ตอบน้องให้เข้าใจเพื่อจะได้ไปบอกกับเพื่อนๆให้ทราบครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ